កូនប្រុសយ៉ាលំបាកពីកូនស្រី
แม่เจน
ជួងកូន
เอาถุงเดียวบอกกะลำเนาะ
បានកូនស្រី
ฮะ
អីមនុស្ស ប្រុស ទៅ ដើររអី កូនប្រុស ទៅដើរ
พัดถุงเดียวนะบอกกะลำ ยังกะลำถุงเดียวเอาถุงเดียวบอก
ជីទី
เอาอีกบอก
កូនស្រី
มือมือไปอีกยาว
ស្រី យ៉ា តាបាន ទៅបានណា ពី បីឡាន ពីរឡាន
แม่ครัวของเรานะครับตื่นในมืดมืด
เออ
សា
อีก
แม่ครัวใหญ่
ช่วงนี้ไม่แซนเรา
หัวหน้าแม่ครัว
ก็ยาไอสวรรค์ไปหลัง
ต้มอะไรแล้วหน้าแม่ครัวนะ
เออ
หัวหน้าแม่ครัวใหญ่นะครับ
เออ
รองแม่ครัว
เออ
แล้วก็ลูกมือ มีลูกมือสองท่านนะครับ เด็กล้างจานเดินไปเดินมานะครับ <laughs> มีทั้งเด็กล้างจานด้วย นี่ลูกแม่ครัวนู่นคนหุงข้าว อยู่ตรงมืดๆ
ស៊ីនោះប៉ាក់ជីនោះគ្រូនោះដាក់
เออ
แม่ครัวใหญ่นะครับ
ពីនោះយកជាមកដាក់មកនៅនោះ
อย่างทีนี้ถ้าสิ่งไหน
នេះទីមកបូដាក់ក្រទីមកនោះ
เอาเจ้านักเรียน
ពីនោះនោះនោះទៀង
ผลไม้อยู่แต่ผลไม้
มือสบาย
ผลไม้เขาไว้ตรงนั้นเองเขาเอาเข้าบ้านมั้ง
ยกมีนี่นะถ้าเอาไว้
นี่เมื่อเมื่อครัวที่สองนะครับ
เออ
สามีไม่สบายเพิ่งมา ต้องดูแลเป็นพิเศษ ป้อนขาวป้อนยา ป้อน ป้อน
เออเอาสิทนำกรานโกนกระเมงเถี่ย
เด็กล้างจาน
อวด
ต้มยำกันเลยใช่ไหม
ต้มยำเผ็ดเหรอ ใส่อูมามิเยอะๆแม่ครัว
มาปะกำลัง
นี่ต้มจืดนะครับ นี่ต้มจืดนะกำลังเดือดนะครับ โอ้โห น่ากินมากเลยครับหม้อเบ้อเริ่มเลย
ถ่าย
ถ่ายจอ YouTube อย่างโกเลย
เออ